นานมาแล้ว มีพ่อค้าใหญ่คนหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังงามใกล้กับเขตพระราชวัง เขามีธิดาสาวสวยถึง3 คน ทั้งสามล้วนงดงาม แต่คนสุดท้องนามว่ามาลานั้นงามที่สุด และเฉลียวฉลาดที่สุดในหมู่สามพี่น้อง อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาได้มีรับสั่งให้พ่อค้าใหญ่เข้าเฝ้า เพื่อมอบหมายภารกิจ ให้เดินทางไปค้าขายอย่างต่างเมืองอันไกลโพ้น พ่อค้ารู้สึกหนักใจอย่างยิ่ง เพราะไม่ต้องการทิ้งธิดาทั้งสามไว้ตามลำพัง แต่ก็ไม่อาจขัดพระราชโองการได้ เขาจึงจำใจต้องกลับบ้านเพื่อเตรียมตัวและกล่าวอำลากับลูกๆ ก่อนจะออกเดินทาง พ่อค้าได้นำต้นมะลิในกระถาง3 ต้น มามอบให้ธิดาคนละ1กระถาง แล้วบอกว่า พ่อต้องออกเดินทางไกล พ่อขอมอบมะลิทั้ง3กระถางนี้ไว้เป็นตัวแทน พวกลูกจงดูแลมันให้ดี และที่สำคัญที่สุด จงอย่าให้ชายใดที่ไม่ใช่ญาติย่างกรายเข้ามาในบ้านอย่างเด็ดขาด มะลิ3ต้นนี้จะเป็นพยานในความสัตย์ซื่อของพวกเจ้า ธิดาทั้งสามรับคำเป็นมั่นเป็นเหมาะ พ่อค้าจึงออกเดินทางในวันต่อมา พระราชา ผู้ซึ่งแอบต้องตาต้องใจกับธิดาของพ่อค้าอยู่แล้ว ก็ได้เสด็จมาที่บ้านของพวกนาง พร้อมกับสหายอีก2 คนในยามค่ำคืน ขณะที่หญิงสาวทั้งสามกำลังนั่งรับประทานอาหารเย็นกันอยู่ เมื่อพวกนางเห็นว่ามีคนมาเยือน สองพี่สาวคนโตก็มีท่าทีตื่นเต้นและดีใจ ส่วนมาลากลับมีสีหน้านิ่งเรียบ เราไปหาเหล้าองุ่นในห้องเก็บของมาต้อนรับเสด็จกันเถอะ เดี๋ยวข้าจะถือลูกกุญแจไปไขเอง พี่ใหญ่ช่วยถือตะเกียงนำทางก็แล้วกัน ส่วนพี่รองถือขวดเหล้าตามมานะจ๊ะ อย่าลำบากเลยแม่นาง พวกเราไม่ได้กระหายน้ำหรอก ถ้าเช่นนั้นก็ไม่เป็นไรเพคะ พี่สาวคนโตรีบตอบขึ้นทันที แต่มาลากลับยืนกรานว่านางจะไป นางลุกออกจากห้องไปในความมืดสลัวของโถงทางเดิน นางแกล้งทำเป็นสะดุดจนตะเกียงในมือพี่สาวดับลง แล้ววางกุญแจกับขวดเหล้าลงบนพื้น ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายนั่นเอง นางก็แอบย่องออกจากประตูหลัง แล้ววิ่งไปยังบ้านของหญิงชราเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน หญิงสาวรีบเคาะประตูเบาๆเพื่อเรียกเจ้าของบ้าน คุณยายเจ้าขา คุณยายเจ้าขา นั่นใครน่ะ มาเรียกดึกดึกดื่นดื่น ข้าเองจ้ะคุณยาย มาลา ข้าทะเลาะกับพี่สาวมาจ้ะ ข้าไม่อยากอยู่บ้านแล้ว คืนนี้ข้าขอนอนค้างที่บ้านคุณยายได้ไหมจ๊ะ หญิงชราผู้เอ็นดูมาลาราวกับหลานสาวแท้ๆ จึงเปิดประตูรับนางให้เข้ามานอนในบ้าน ฝ่ายพระราชา เมื่อทรงรออยู่นานก็ไม่เห็นมาลากลับมาเสียที จึงโกรธที่นางเล่นแง่แล้วก็หนีไป แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จึงจำต้องเสด็จกลับในที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อมาลากลับถึงบ้าน นางก็พบว่าต้นมะลิทั้งสองกระถางของพี่สาวนั้นเหี่ยวเฉา เพียงแค่พวกนางมีเจตนาที่จะต้อนรับชายอื่นเข้าบ้าน ก็ถือว่าผิดคำสัตย์ที่ให้ไว้กับบิดาแล้ว มีเพียงต้นมะลิของมาลาเท่านั้นที่ยังคงเขียวสดชื่น และส่งกลิ่นหอมกรุ่น เป็นเครื่องยืนยันว่า นางมีความซื่อสัตย์และสติปัญญาของนางเฉียบแหลม หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น หน้าต่างห้องนอนของพี่สาวคนโต ซึ่งมองออกไปเห็นสวนหลวงของพระราชา ก็กลายเป็นที่ที่นางใช้เวลาเฝ้ามองอยู่เสมอ วันหนึ่ง นางก็เห็นผลมดสีน้ำตาลน่ากินสุกงอมอยู่บนต้น ก็เกิดความอยากกินขึ้นมาจับใจ จึงอ้อนวอนมาลาว่า น้องรัก ช่วยพี่หน่อยเถิดนะ ช่วยปีนลงไปเก็บละมดให้พี่สักสองสามลูกเถิด แล้วพี่จะรีบดึงเจ้ากลับขึ้นมา มาลาผู้มีจิตใจเมตตาและรักพี่สาว แม้จะรู้ว่าเสี่ยงและอันตราย แต่ก็ทนคำอ้อนวอนไม่ไหว จึงยอมให้พี่สาวใช้เชือกหย่อนนางลงไปในสวนหลวง นางเก็บผลละมดได้อย่างรวดเร็ว และกำลังจะผูกเชือกไว้ใต้แขน เพื่อให้พี่สาวดึงเธอกลับขึ้นไป แต่พี่สาวกลับร้องบอกลงมาอีกว่า น้องรัก นั่นมีมะม่วงลูกงามอยู่ไกลออกไปอีกนิด ช่วยเก็บมาให้พี่สักลูกสองลูกได้หรือไม่ มาลาจึงหันกลับไปเพื่อจะเก็บมะม่วงให้ แต่แล้วนางก็ต้องเผชิญหน้าเข้ากับคนสวนหลวง ซึ่งเข้ามาจับแขนนางไว้แล้วก็ตวาดว่า นางขี้ขโมย กล้าดียังไง มาขโมยของในสวนหลวง อย่ามาเรียกข้าเช่นนี้นะ มิเช่นนั้นท่านนั่นแหละที่จะเดือดร้อน ว่าแล้วนางก็ใช้แรงทั้งหมด ผลักคนสวนคนนั้นจนล้มเสียหลัก หงายหลัง ลงไปในพุ่มไม้อย่างไม่เป็นท่า แล้วนางก็รีบคว้าเชือกแล้วก็ปีนขึ้นไปที่หน้าต่างอย่างรวดเร็ว วันต่อมาพี่สาวคนรองก็เกิดอยากกินชมพู่ขึ้นมาบ้าง และอ้อนวอนหนักยิ่งกว่าพี่สาวคนโตเสียอีก แม้มาลาจะบอกปัดไปแล้วว่านางจะไม่ทำเรื่องเสี่ยงๆแบบนี้อีก แต่สุดท้ายก็ต้องยอมใจอ่อนทำจนได้ นางจึงปีนลงไปตามเชือก ไปยังสวนหลวงอีกครั้ง แต่คราวนี้คนที่รอนางอยู่ข้างล่าง กลับเป็นพระราชาเสียเอง เจอตัวสักทีนะแม่จอมเจ้าเล่ห์ คราวนี้เจ้าต้องชดใช้ความผิดทั้งหมดของเจ้า พระองค์เริ่มซักไซ้ไล่เลียงถึงความผิดทั้งหมดของนาง ตั้งแต่เรื่องที่นางหนีหน้าพระองค์ในคืนนั้น ไปจนถึงเรื่องที่นางผลักคนสวน มาลาก็หาได้ปฏิเสธไม่ นางยอมรับในสิ่งที่ทำลงไปแต่โดยดี เมื่อนางเล่าจบ พระราชาก็พูดขึ้นว่า ตามข้ามาที่วัง เดี๋ยวเจ้าจะได้รับโทษทัณฑ์อย่างสาสม ว่าแล้วพระองค์ก็เดินนำหน้าไป โดยหันกลับมามองเป็นระยะระยะ เพื่อให้แน่ใจว่ามาลาไม่ได้วิ่งหนีไปไหน แต่ทันใดนั้นเอง เมื่อพระองค์หันกลับมาอีกครั้ง ร่างของมาลาก็หายไปแล้ว หายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้น พระราชาโกรธอย่างมาก รีบรับสั่งให้ทหารออกค้นหาทั่วพระนคร พลิกหาทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่มีวี่แววของนางเลยแม้แต่น้อย ความโกรธแค้น ความเจ็บใจ และความสนใจในตัวหญิงสาวเจ้าปัญญาผู้นี้ ก็ได้กัดกินใจของพระองค์จนล้มป่วยในที่สุด หมอหลวงจากทั่วทุกสารทิศก็ไม่อาจรักษาได้ เพราะนี่คือ โรคของการแพ้ใจที่ยาใดๆก็มิอาจเยียวยา เวลาผ่านไปหลายเดือน พระอาการของพระราชาก็ยังไม่ดีขึ้น พระองค์ยังคงประชวรด้วยโรคแพ้ใจที่มีต่อนางมาลา ไม่เสด็จออกว่าราชการ เอาแต่นอนประทับอยู่บนพระแท่นบรรทม คิดถึงแต่ใบหน้าและไหวพริบของหญิงสาวที่พระองค์ไม่สามารถเอาชนะได้ ในระหว่างนั้น พี่สาวทั้งสองของมาลาก็ได้แต่งงานออกเรือนไปกับสหายทั้งสองของพระราชา และต่างก็ให้กำเนิดธิดาตัวน้อยที่น่ารักน่าชัง เมื่อมาลาเห็นว่าพระราชายังคงไม่หายจากอาการประชวร นางก็ได้วางแผนอันแยบยลและท้าทายยิ่งขึ้นไปอีก นางแอบย่องไปยังบ้านของพี่สาวคนโต แล้วค่อยๆอุ้มทารกน้อยทั้งสองที่กำลังหลับไหล ใส่ไว้ในตะกร้าใบใหญ่ที่นางเตรียมไว้ นางจัดแจงตกแต่งตะกร้าทั้งภายนอกและภายในด้วยดอกไม้นานาพันธุ์อย่างสวยงาม จนไม่มีใครดูออกว่ามีเด็กทารกซ่อนอยู่ข้างในตะกร้านั้น จากนั้นนางก็ปลอมตัวเป็นชายหนุ่มสวมหมวกปีกกว้าง เทินตะกร้าดอกไม้ไว้เหนือศีรษะ แล้วเดินช้าๆผ่านพระราชวัง พลางร้องขายดอกไม้ด้วยเสียงอันดังว่า ดอกไม้หอมๆจ้า ดอกไม้หอมๆ ใครจะรับดอกไม้ไปเยี่ยมพระราชาผู้ทรงประชวรด้วยโรคแพ้ใจบ้างจ้า เชิญเลยจ้า เสียงร้องขายนั้นดังเข้าไปถึงห้องบรรทม พระราชาซึ่งกำลังนอนซมอยู่ได้ยินถ้อยคำนั้นก็ทรงสะดุ้ง พระองค์รู้ได้ทันทีว่านี่จะต้องเป็นอุบายของนางมาลาอีกเป็นแน่ ทั้งโกรธทั้งสนใจจึงมีรับสั่งให้มหาดเล็กออกไป ไป ไปซื้อดอกไม้ในตะกร้านั้นมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ตะกร้าดอกไม้ถูกนำมาวางไว้ข้างพระแท่นบรรทม เมื่อพระองค์เปิดฝาตะกร้าขึ้น ก็ได้ยินเสียงทารกน้อยร้องจ้าออกมา และเมื่อมองเข้าไปก็เห็นทารกน้อยสองคนนอนอยู่ในนั้น พระราชาทรงโกรธมากที่ถูกนางมาลาเล่นตลกไม่เลิกลา พระองค์จ้องมองทารกทั้งสองในตะกร้า พลางครุ่นคิดว่าจะเอาคืนนางได้อย่างไร ในเมื่อข้าเข้าถึงตัวลูกไม่ได้ ข้าก็ต้องเข้าทางพ่อสิ ในขณะนั้นเอง มหาดเล็กคนหนึ่งก็ได้เข้ามากราบบังคมทูลว่า ฝ่าบาท บัดนี้พ่อค้าใหญ่ บิดาของนางบาลาได้เสร็จสิ้นภารกิจ และเดินทางกลับถึงพระนครแล้วพะยะค่ะ ดวงตาของพระราชาพลันสว่างวาบขึ้นมา ด้วยความคิดอันเจ้าเล่ห์และแยบยล ฝ่ายพ่อค้าใหญ่เมื่อกลับถึงบ้านก็ต้องพบกับความเศร้าใจ เมื่อเห็นว่าธิดาทั้งสองคนแต่งงานออกเรือน โดยไม่รอคำอนุญาตจากตน และเมื่อไปดูกระถางมะลิที่เคยให้ไว้ก็พบว่ามันเหี่ยวแห้งจนตายไปแล้ว เขารู้สึกผิดหวังในตัวลูกสาวทั้งสองยิ่งนัก แต่ยังไม่ทันจะได้ไต่ถามเรื่องใดๆ ทหารหลวงของพระราชา ก็นำราชโองการถึงบ้าน ให้เขาไปเข้าเฝ้าในวันรุ่งขึ้น พ่อค้าเดินทางเข้าวังด้วยใจที่สับสน เมื่อมาถึงท้องพระโรง พระราชาก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า ก่อนที่เจ้าจะเดินทางไป เจ้าได้ให้สัญญากับเราว่าจะดูแลธิดาของเจ้าให้ดี แต่เหตุใด เมื่อเราไปเยี่ยมเยียน พวกนางกลับแสดงกิริยาไม่เหมาะสม และเจ้าต้นมะลิที่เจ้าให้เป็นเครื่องพิสูจน์ ก็เหี่ยวแห้งไปหมดสิ้น เจ้าจะว่าอย่างไร พ่อค้าได้แต่ก้มหน้าไม่กล้าตอบ พระราชาจึงได้พูดต่อไปว่า ในเมื่อเจ้าไม่สามารถรักษาสัญญาได้ เจ้าจะต้องถูกลงโทษ เว้นแต่เจ้าจะสามารถหาเสื้อที่ตัดเย็บจากศิลามาให้เราได้หนึ่งตัว พ่อค้าได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับหน้าซีด เสื้อศิลาหรือพระยาค่ะ ใครในโลกจะทำสิ่งนั้นได้ นั่นมันเรื่องของเจ้า หากทำไม่ได้ ก็จงเตรียมตัวรับโทษ พ่อค้ากลับมาบ้านด้วยความทุกข์ระทม เขาทรุดตัวลงนั่ง แล้วรำพึงรำพัน ว่าชะตาชีวิตของตน คงถึงคราวสิ้นสุดเป็นแน่ ทันใดนั้นมาลาก็เดินเข้ามาหา ท่านพ่ออย่าได้กังวลไปเลยเจ้าค่ะ เรื่องเสื้อศิลานั่น ลูกมีทางแก้ นางยื่นปูนขาวก้อนหนึ่งให้บิดา แล้วกระซิบว่า ท่านพ่อ จงนำปูนขาวนี้ไปเฝ้าพระราชา แล้วทูลพระองค์ไปว่า ขอวัดพระวรกาย เพื่อนำไปเป็นแบบในการตัดเย็บเสื้อผ้าเจ้าค่ะ แม้จะไม่เข้าใจในอุบายของลูกสาว แต่พ่อค้าก็ไม่มีทางเลือกอื่น จึงยอมทำตามที่นางบอก เขาเดินทางกลับเข้าวัง แล้วทูลพระราชาตามที่มาลาสอนทุกคำ พระราชาได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับนิ่งอึ้งไปชั่วขณะ แล้วส่งยิ้มออกมาบางๆ ในความเฉียบแหลมที่ย้อนรอยปริศนาของพระองค์ได้อย่างชาญฉลาด พระองค์รู้ดีว่านี่คือปัญญาของมาลา เมื่อทรงจนมุมเกมปริศนานี้ พระองค์ก็เลิกอ้อมค้อมแล้วยื่นคำขาดคำสุดท้าย ในเมื่อเจ้าทำเสื้อศิลาให้ข้าไม่ได้ ในเมื่อเจ้าทำเสื้อศิลาให้เราไม่ได้ ก็จงส่งตัวธิดาของเจ้า นางมาลา มาให้ข้าแทน นี่คือคำสั่ง พ่อค้าไม่ได้ตอบใดๆ เขาก้มหน้ารับพระราชโองการ แล้วเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่แตกสลาย เขารู้ดีว่าคราวนี้คงไม่มีทางใดที่จะช่วยให้ลูกสาวสุดที่รักของตนรอดพ้นจากเงื้อมือของพระราชาได้อีกแล้ว พ่อค้าใหญ่กลับถึงบ้านด้วยหัวใจที่แตกสลายและทรุดตัวลงนั่ง เล่าคำขาดของพระราชาให้มาลาฟัง ลูกพ่อ พระราชาสั่งให้พ่อส่งตัวเจ้าไปให้พระองค์แทนเสื้อศิลา พ่อจะทำอย่างไรเล่า แต่แทนที่จะร้องไห้ฟูมฟาย นางมาลากลับยิ้มอย่างใจเย็น ท่านพ่ออย่าเพิ่งทุกข์ไปเลยเจ้าค่ะ ลูกมีแผนการ ท่านพ่อจงไปหาช่างฝีมือดีที่สุดในเมือง ให้เขาทำหุ่นฟางที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนลูกทุกกระเบียดนิ้ว สวมใส่เสื้อผ้าเดียวกับลูก และที่สำคัญ ให้มีกลไกที่สามารถผูกดึง แล้วก็เชิดหุ่นได้นะเจ้าคะ แม้จะไม่เข้าใจกับแผนการของธิดา แต่ด้วยความซื่อสัตย์ มั่นใจในปัญญาของลูกสาว พ่อค้าจึงรีบออกไปทำตามที่นางบอกทุกประการ ฝ่ายพระราชาก็ประทับอยู่ในวังอย่างใจเย็น พระองค์มั่นใจว่าคราวนี้มาลาจะต้องสิ้นฤทธิ์และหนีไปไหนไม่รอดอย่างแน่นอน พระองค์มีรับสั่งกับเหล่ามหาดเล็กหน้าห้องบรรทมว่า หากพ่อค้าเฒ่านำธิดาของมันมาถึงแล้ว ให้พวกเจ้านำตัวนางเข้าไปในห้องบรรทมส่วนตัวของเราทันที และจงเฝ้าหน้าประตูไว้ให้ดี อย่าให้นางหนีไปได้อีกเป็นอันขาด เมื่อหุ่นฟางเสร็จสมบูรณ์ พ่อค้าก็นำข่าวไปทูลพระราชาว่า จะนำตัวธิดามาส่งให้ตามสัญญา มาลาได้ซ่อนหุ่นฟางนั้นไว้ใต้ผ้าคลุมผืนใหญ่ของนาง แล้วเดินตามบิดาเข้าไปในวัง เมื่อมาถึงหน้าห้องบรรทมของพระราชา ทหารยามก็เปิดประตูให้นางเข้าไปแต่เพียงผู้เดียว ทันทีที่ประตูบานใหญ่ถูกปิดลง มาลาก็รีบเผยหุ่นฟางออกมาจากผ้าคลุม นางจัดแจงให้หุ่นนั่งอยู่บนพระแท่นอย่างสง่างาม แล้วตัวเองก็รีบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้พระแท่นนั้น ไม่นานนักพระราชาก็เสด็จเข้ามาในห้องบรรทม ด้วยท่าทีของผู้ชนะ พระองค์ตรงไปล็อกประตูด้วยพระองค์เอง แล้วหันมาเผชิญหน้ากับมาลาที่นั่งนิ่งอยู่บนพระแท่น <laughs> ในที่สุดเจ้าก็หนีข้าไม่พ้นนะ แม่มาลา ตอนนี้เรามาสะสางบัญชีแค้นของเรากันดีกว่า พระองค์เริ่มไล่เลียงความผิดของนางทีละกระทง ในคืนแรก ที่ข้าไปเยี่ยมเยือน เจ้าแสร้งทำเป็นทะเลาะกับพี่สาว แล้วหนีหน้าข้าไปใช่หรือไม่ มาลาที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พระแท่น ค่อยๆดึงเชือก หุ่นฟางพยักหน้าลงช้าๆ เป็นการยอมรับ เจ้าแอบย่องเบาเข้าสวนหลวง เข้าไปขโมยผลไม้ของข้าใช่หรือไม่ หุ่นฟางพยักหน้าอีกครั้ง เจ้าทำร้ายคนสวนของข้าจนล้มลุกคลุกคลานใช่หรือไม่ หุ่นฟางก็พยักหน้าอีก แล้วเจ้าก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาข้า ปล่อยให้ข้าล้มป่วยด้วยความเจ็บใจใช่หรือไม่ หุ่นฟางก็พยักหน้าอีกครั้ง พระราชาเริ่มมีโมโหขึ้นเรื่อยๆ นางยอมรับผิดทุกอย่างอย่างง่ายดายโดยไม่เอ่ยคำแก้ตัวใดๆ และสุดท้าย เจ้าก็คือเด็กหนุ่มคนนั้น คนที่นำตะกร้าทารกมาเย้ยข้าถึงหน้าวังใช่หรือไม่ หุ่นฟางพยักหน้าเป็นครั้งสุดท้าย บัดนี้ท้องพระโรงเล็กๆแห่งนั้นเงียบกริบ มีเพียงเสียงลมหายใจอันเกรี้ยวกราดของพระราชา พระองค์จ้องมองไปยังร่างของมาลาที่ยอมรับความผิดทุกอย่างด้วยท่าทีนิ่งเฉย ความโกรธแค้น และความรู้สึกพ่ายแพ้ต่อสตรีตรงหน้าได้ปะทุขึ้นจนถึงขีดสุด เมื่อหุ่นฟางสารภาพความผิดทั้งหมดด้วยการพยักหน้ายอมรับแต่โดยดี พระราชาผู้ไม่เคยยอมแพ้ใคร ก็รู้สึกว่าถูกลบหลู่ พระองค์โกรธจนหน้าแดงก่ำ พูดด้วยน้ำเสียงกังวานว่า คนที่กล้ามารบหลู่ข้า โทษของมันคือตายสถานเดียว ว่าแล้วพระองค์ก็ทรงชักดาบออกมาจากฝัก แสงแห่งคมดาบสว่างวาบขึ้นมาในห้องบรรทม ก่อนที่พระองค์จะฟาดดาบลงไปฉับที่คอของหุ่นฟางอย่างเต็มแรง หัวของหุ่นฟางกระเด็นหลุดออกจากบา ตกลงมาบนพระแท่นบรรทม กลิ้งมาหยุดที่เบื้องหน้าพระองค์ ปากที่ทำจากผ้านุ่มของหุ่นนั้น สัมผัสเข้ากับพระองค์อย่างแผ่วเบาราวกับจุมพิตอำลา ในชั่วขณะนั้นเอง ความโกรธทั้งหมดในใจของพระราชาก็พลันสลายหายไปสิ้น เหลือไว้เพียงความรู้สึกตกตะลึงและเสียใจอย่างสุดซึ้ง พระองค์ทรุดตัวลง ค่อยๆประคองหัวของหุ่นนั้นขึ้นมาในมือ มาลายอดรักของข้า ยามมีชีวิต เจ้าก็ช่างใจแข็งกับข้าเหลือเกิน แต่ยามสิ้นใจกลับช่างอ่อนหวาน ชายใดที่สังหารเจ้าได้ลงคอ ชายผู้นั้นสมควรตายตามเจ้าไปแล้ว เมื่อพูดเช่นนั้น พระราชาก็ทรงยกดาบขึ้น หมายจะปลิดชีพพระองค์เองตามนางไป ฝ่าบาท อย่าเพคะ ร่างของมาลาตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น นางพุ่งออกมาจากใต้พระแท่น แล้วโผล่เข้ากอดพระองค์ไว้แน่นเพื่อยับยั้งดาบนั้นไว้ พระราชาตกตะลึงไปชั่วขณะเมื่อเห็นนางยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่ความยินดีจะถาโถมเข้ามาแทนที่ พระองค์ทิ้งพระขรรค์ลง แล้วรวบร่างนั้นเข้ามาสวมกอดไปแน่น ในอ้อมกอดนั้นทั้งสองต่างเข้าใจในความรู้สึกของกันและกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำถามใดๆ พระราชาได้พิสูจน์แล้วว่าความรู้สึกของพระองค์ที่มีต่อนางนั้น เป็นรักแท้ที่ยิ่งใหญ่กว่าความทรนงในศักดิ์ศรีของตนเอง ส่วนมาลาก็ได้พบกับบุรุษที่ยอมเสียสละ แม้กระทั่งชีวิตเพื่อความรักที่มีต่อนาง ในวันรุ่งขึ้น ทั้งสองก็ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่ และครองรักกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน ด้วยสติปัญญาของพระราชินีองค์ใหม่ และความรักที่มั่นคงของพระราชา อาณาจักรแห่งนั้นก็เจริญรุ่งเรืองและสงบสุขสืบไป